โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง Open Chat นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะเปิดมากับบอสไคลอส อย่างนั้นแหละ ไม่มีอะไร ไม่ได้เกี่ยวกับบอสไคลอสเลยนะวันนี้ <laughs> แค่ farm เพราะว่าอะไร เพราะเราได้แสงมืดมาเยอะมากจากคลิปที่แล้วนะฮะ แล้วก็เลยจะมากดพร แต่รอบนี้ผมจะมากดพรด้วยใบการันตีนะ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้น แล้วเดี๋ยวกดลูกแก้วด้วย แต่ที่อัดคลิปเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากมันได้เยอะเกิน คือแสงมืดมัน โอ้มันแม่เจ้าอ่ะ แบบดูดิ คือแบบจินก็อยากใช่ไหมแฟรี่แสงผมก็อยากเล่น เอาจริงแพนด้าแสงผมก็อยากเล่น คือแบบ ถ้าเจอโพแสงแล้วผมไม่มีแพนด้าแสงผมก็เล่นยากปะ เออ มันก็แบบลังเลไปหมดก็ว้าวุ่นไปหมดใช่ไหม แล้วนี่ยังมีมืดอีกนะสลัดมืด ก็อยากเล่น โพมืดกับจินมืดผมก็อยากเล่น แต่โอเคถ้าเกิดตัดแรงก่อน ตัดแรงที่หัวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สลัดมืด top tier DK แสง อแสงเนี่ย top tier จินแสงเนี่ยผมว่า top tier นะ แฟรี่แสงยังไม่มั่นใจว่าจะ top tier ไหมเพราะว่าน้องมีปีก ติดปีกได้ เออแล้วเราเป็น buff ดาบ buff ดาบเราติดปีกไง มันก็เลยแบบ โอ้ เอาตัวที่ชัวร์ก่อน สามตัวนี้ชัวร์แพนด้าแสงอะผมก็อยากได้ เออ แต่ว่า จะยังไงดีอะ เปลี่ยนสลัดมืดเป็นแพนด้าแสงเหรอ อแสง สลัดมืด แพนด้าแสง คือแบบ โอ้มันอยากได้ไปหมดเลย เอาเป็นว่า ผมกดแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ก็คือคลิปผมอัดตอนปลายปีเนาะ แล้ว เดี๋ยวมันจะขึ้นปีหน้ามันก็จะได้การันตีใหม่ใช่ไหม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อีกทีแล้วกัน เออ นะ เนื่องจากว่าผมจะกด ผมได้แสงดีๆมาหลายตัว ผมเลยมา farm ไคลอสแสง ไม่มีอะไรเลย แค่นั้นเลยนะ เออ แล้วก็ตัวสี่ดาวจะเอาอะไรไหม ต้องเอาอะไรปะ ก็ไม่น่ามีเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ตัวซ้ำอะไรเยอะ ก็คงปล่อยเบอร์ไป เออ มันไม่ต้องซีเรียสหรอกสี่ดาว ช่างมัน เอาไป DK สลัด แล้วก็ครบ1พรนะฮะ 3 แล้วก็กดอีกนะ reset blessing แล้วก็กดพรแดง แล้วก็กดDK อแสง สลัดมืด สลัดมืด อยู่ไหนวะ สลัดมืด นี่ เซฟ เป้ง ถูกปะ เช็คอีกรอบหนึ่ง ถูก แล้วเดี๋ยวไปอัพกันเลย จะขาดอะไรไหมวะเนี่ย อเวก 9 ไป 11 แล้วก็ 13 ใช่ปะ แล้วก็อีกสักทีหนึ่งเป็น 14 Reset Blessing ใช้พรแดง แล้วก็สลัดมืด DK อแสง ดึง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  รีได้อีก3ทีบ้าไป <laughs> เออไม่ farm ไป farm ไป เวล28ละ คือผมจะดูว่ามันได้ awake เท่าไหร่อ่ะ ว้าว เท่จัดอ่ะโอ้รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ซื้อ skin น้องตอนที่ลดราคาเลยอ่ะ อ๋อแสงอ่ะ ว้าว อาเจ อ้าว พอกดอัพแล้วมันโผล่มาหน้านี้ตลอดเลยวะ สลัดมืดสลัดมืด คือของก็ยังไม่ได้ทำนี่คือได้มายังไม่ได้เล่นเลยนะ ชอบอะเอาจริงผมชอบ ผมรีสลัดน้ำทิ้งมาอัพสลัดมืดเลยไหม นี่ยังไม่คิดเรื่อง devil <laughs> จะเอา devil มันจากไหนมาถวายวะ เอ้า ค้างอีกแล้ว อุ้ย จะว่าไปก็เท่นะ แบบเห็นแค่เนี้ย ใช้ได้นะ อ้าว ปิ้วปิ้ว เมื่อกี้มันค้างอะไรวะ เอามาต่อดูดิว่ามันได้กี่ตัวแล้วนี่9ลมหายใจจะไม่พอเอาเลย14แล้ว หรือว่าผมเอาไปลงแพนด้าแสงหน่อยไหม เพราะมันเหลือแค่ มันได้14ป่ะ แล้วมันเหลือแค่ครั้งเดียวดิ เนี่ย reset แล้วเหลือแค่ครั้งเดียว reset ไป แล้วก็พร การันตีไปเนาะ เหลือแค่ครั้งเดียวถ้าเกิดผมกดอแสงไปอีกมันก็ ไม่ได้แล้วเปล่าวะ ดีเคแสงผมใส่ไปก่อน อแสงแพนด้าแสงไหมจะได้เป็นอเวก11ตัวที่แบบดูแล้วน่าจะได้เอามาใช้งานก่อนอะเพราะว่าสลัดมืด14ก็โอเคแล้วอะเดี๋ยวไปกดเดือนหน้า เดี๋ยวไปกดเดือนหน้าเอาแพนด้าแสงมาก่อนเป็นอเวก11จริงๆก็อยากได้แพนด้าแสงแบบอเวกสัก10 12 13อะไรเงี้ย13จะทำไงให้แพนด้าแสงเป็น13ไม่ได้เนาะไม่มีแล้วอะไม่เหลือ คือถ้าไม่ใช่การันตีก็ไม่อยากกดเหมือนกัน พิวพิว หรือว่าก็กดต่อไปเลยวะ ไหน13ใบเหรอ ใจเย็นๆเดือนหน้ายังมี แล้วกดแบบนี้สลัดก็เวก14ไปก่อนนะ ได้มาเลย ก็นี่ฮะเป็น ระบบความคิดผมแล้วกันนะโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไหนมาดูสิ
Not enough materials.
อ้าว หยุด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 แพ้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  ปิ้ว ฟิว ตึด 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 กดไปยับยับกดไปยับยับใช้เยอะมากบอกเลย เศษ3ดาวมีอยู่ 70,000 กว่า <laughs> กดไป คือชื่อธาตุแสงก็ไม่เว้นเว้ย โหดร้าย เอาเวก14อ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าก็เป็นเวก15อแสงก็เช่นกัน ไม่ต้อง farm แสงเพิ่มแล้วมั้งเนี่ยแสงก็ดูพออยู่นะ เดี๋ยวไป farm มืดแล้วกัน แล้วก็มีแพนด้าแสงเนาะไปต่อได้อีกทีหนึ่ง
Not enough materials.
โอเค เท่าไหร่เท่านั้นนะพลังยังน้อยนิดเพราะว่ายังเอ๊ะ up skill แล้วเหรอ ไม่พลังมันน้อยจังวะ ไปดูดิเอาเวก15ก็ แปลกๆ ต้องแก้ rune แล้วแหละ คือต้องแก้ rune อะ มันทำไมพลังมันน้อยแปลกๆวะ เอาเวก15มันได้แค่142,000เองเหรอ ฮะ ผมพลาดอะไรไป skill ก็อัพหมดแล้วนี่ เลเวลก็เต็ม ฮะ เออ เพราะ rune stun เหรอ rune ก็ไม่ได้แย่นะ คืออย่างน้อย rune ต้องได้สัก180,000 170,000แล้ว ถึงจะเป็น stun ก็เถอะนะ เดี๋ยวดิ มันก็ คิดอะไรคิด damage HP นี่ก็ rune 5คะแนน นี่ก็5คะแนน อ๋อ เกิดอะไรขึ้นกับแพนด้าแสงวะ เลือด100,000 armor 3,700 crit rate ก็77 crit damage ก็150อยู่นะ ทำไมพลังมันน้อยๆวะ พลังมันน้อยเหมือนแบบ เหมือนลืมทำอะไรบางอย่างอะ ทั้งที่ หินที่ใส่มันก็ไม่ได้แย่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยมาแก้ โอเค สลัดมืดอะ ตื้อ essence ไม่พอ โอเค คลิปนี้ก็มาแค่นี้แหละ สั้นๆ มากดกาชา ขำๆเล็กน้อยนะ สั้นๆเลยว่าเราจะใช้อะไรหลังจากนี้ ถ้าใครอยากดูแสงมืดตัวไหนเนี่ยลองดูนะ นี่คือที่ผมมีนะ อยากเห็น rune ตัวไหน อยากรู้วิธีเล่นตัวไหนก็ทักมา ไม่ใช่ทุกตัวที่ผมเล่นได้นะครับ ผมย้ำก่อนนะ อย่างคนทัก มีคนทำให้ผมทำพัดมืดให้ดูเนี่ย ผมทำแล้วนะ แต่ อ๋อ พลังน้อยเพราะผมอยู่ที่ตัวโซลาต้า ผมไม่ได้อยู่ที่ตัวหลัก ผมเอาโซลาต้ามาเก็บเวล ก็ว่าแล้วทำไมมันพลังมันน้อยแปลกๆ เนี่ย160,000ถ้าตัวหลักคีน่าพลังมัน197,000แล้วนะ เกือบ 200,000แล้วอะพลังมันอะ ซึ่งผมก็ยังหาวิธี เล่นที่ดีให้น้องให้ไม่ได้ แบบนะ ก็ตามนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้ายังไงฝากกด Subscribe ใจผมด้วยนะครับ ตอนนี้ Subscribe ก็ใกล้ถึง 1,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอความกรุณานะฮะ ช่วยกันกด Subscribe กันให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เจอกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ